ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมเข้าสู่นะครับ The Best One นะครับ
ค่ะ
YouTube ของเรานั่นเอง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก subscribe ให้เราด้วยนะคะ
นะครับเพื่ออัปเดตข่าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการรถยนต์นะครับแล้วก็อัปเดตรถใหม่ของทางโชว์รูมเรา
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับมากับรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมบอกเลยว่ารุ่นนี้ที่ Mercedes-Benz ทำมาขายดีมาก
ค่ะ คือเป็นรุ่นที่หลาย ๆ คนที่แบบรุ่นก่อนๆ คือปุ้ยก็คือเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ใฝ่ฝันค่ะพี่บิ๊ก
เนาะ
ใช่ค่ะ
รุ่นพีตอนพีเด็กๆเนี่ยเห็นเห็นสี่เสียเขาขับกันแล้วแบบอยากได้ว่ะ
ใช่ ทรงคูเป้แบบเท่ๆ
นะครับ
ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเบนซ์นะคะ อี สองร้อย AMG นะคะ Dynamic นะคะ เป็นคูเป้นะ ปี สองพันสิบสี่ แท้ค่ะพี่พีท
เพราะฉะนั้นคันนี้เขาจะเรียกกันสั้นๆว่า Benz E Coupe นั่นเอง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเริ่มดูจากด้านหน้านะครับพี่ปุ้ยเปิดไฟให้เหมือนเดิมหน่อยจ้า
ได้ค่ะ
นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมเป็น Intelligent System นะนี่ครบหมดเลยนะครับผมกระจังหน้านะครับชุดแต่งนะครับเป็น เอ เอ็ม จี นะครับผมก็จะมีลิ้นหน้านะครับเป็นโครเมียมด้วยมาด้านข้างคันนี้จะเป็นล้อแม็กนะครับขอบ สิบเก้า นะครับรัดด้วยยางนะครับ สอง สอง ห้า อ่า สาม ห้า แซด อาร์ สิบเก้า อ่าไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แอล อี ดี เหมือนกัน
ประตู keyless ไหมคะคันนี้
คันนี้ประตูปกติครับไม่ keyless
โอเคค่ะ
นะครับผมแต่คันนี้จุดขายเลยอ่ะพี่ปุ้ยดูเส้นสายดิแม่งคมแบบ
คมให้ความสปอร์ตอะค่ะ ด้านข้าง ให้แบบความสปอร์ตทั้งคันเลยว่ะค่ะพี่พีท
ด้านหลังนะครับก็จะเป็นไฟเส้นนะครับ แอล อี ดี เหมือนกันและคันนี้นะมีส่วนเติมเข้ามานะครับก็จะมีเรื่องของสปอยเลอร์นะครับคาร์บอนด้านล่างนะครับกันชนหลังจะเป็น
ค่ะ
เอ เอ็ม จี นะครับมากับ diffuser นะครับผมแล้วก็เป็นท่อคู่ตัดด้วยขอบโครเมียม
สวยสปอร์ตเท่ ขอดูพื้นที่เก็บสัมภาระนิดนึงนะคะ ถือว่าไม่แคบแล้วก็ไม่ได้แบบเล็กจนเกินไปค่ะ
คันนี้นะครับถ้าใครชอบเล่นเครื่องเสียงซื้อคันนี้คุ้มมากๆนะครับ
คือเน้นตึบเลยใช่ไหมคะ
คันนี้มีซับวูฟเฟอร์ของ Audison นะครับผมแล้วก็ถ้าเก็บของไม่พอคันนี้ก็ยังคงพับเบาะได้นะ
ใช่ จากตรงนี้ได้เลยนะคะสามารถดึงตรงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับ อ่า
เผื่อวันไหนนะคะ ที่เราแบบว่าออกไปเดินช้อปปิ้งนะ แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะออกไปซื้อของเยอะแยะนะคะ แต่ดันวันนั้นดันซื้อของอุปกรณ์เข้าบ้าน แล้วเก็บไม่พอครับ ตรงนี้เก็บได้เลยค่ะพี่พีทล้ออะไรนะคะ
ใช่อะไรนะลองเข้ามาดูได้ครับอยากบอกเลย
ว่าอยู่ครบๆค่ะพี่พีทอุปกรณ์
ไม่เคยมีการใช้งาน
ใช่ค่ะ
ใสมากขอตัวแทนขึ้นด้านหลังเหมือนเดิมช่วงนี้มุดบ่อยนะ
อ๋อสายหลังค่ะ เด็กหลังห้องค่ะ เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็เน้นนั่งกันสองคนนะคะ
พอมันเป็น E-Coupe อ่ะ
ค่ะ
มันนั่งข้างหลังได้จริงจอจอคันนี้เปลี่ยนมา เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มี Apple CarPlay Android Auto นะครับผมครบหมดเลย สามารถดู YouTube อะไรได้หมดเลยนะ YouTube Music ใด ๆ
คือหน้าจอใหญ่ อลังการ
Google Map ใช้ได้เลย หน้าจอใหม่ใหญ่ด้วย
ชอบความเรียวที่กระจกด้านหลังเปิดได้ค่ะพี่พีทเนี่ย
อันนี้มันคือไฮไลท์ของคันนี้เลยรู้ป่ะ เพราะรถคันนี้มันจะไม่มีเสาตรงนี้
ทิวทิวทัศน์คือแบบมองเห็นได้ชัดค่ะพี่พีท
นะครับซันรูฟมีนะกระจกสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ
อ่า
เบาะ memory สามจุดนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น สาม ก้าน multifunction นะ มาพร้อม paddle shift มีนะครับ แอร์เป็น two zone นะครับ
ค่ะ
เราไม่ต้องกลัวร้อน นี่ด้านหลังก็มีแอร์นะ
ด้านกลางตรงนี้นะคะ แบบขอฟังเครื่องเสียงนิดนึงได้ไหมคะพี่พีท
ที่เราโฆษณาไว้
ใช่ค่ะสำหรับ พอค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ คือแบบเสียงแน่นจริงค่ะพี่พีท
ครับผมด้านนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระนะครับ
กลางนะคะ
ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับนะครับ
ค่ะอันนี้นั่งสบายอ่ะเบาะหนังก็แบบดีด้านหลังคือแบบไม่ได้นั่งจริงเหรอคะพี่พีท
มีที่เก็บของเรียบร้อย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูไมล์นิดนึงคันนี้ไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน เท่านั้นนะครับ
ไม่เยอะนะสำหรับปีสองพันสิบสี่
ไม่เยอะ
นะคะรถสภาพคือยังกริบอยู่เลยนะคะ
เอาง่ายๆสิบปีอ่ะสิบอ่าสองพันสิบสี่ ปีนี้ยี่สิบสี่ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
สิบปีก็ตกใช้ปีละหมื่นโลถือว่าใช้น้อย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า
เราไปดูดีกว่าว่าสมรรถนะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ
จะไปดูสมรรถนะหรือสมรรถภาพ
เออ <laughs>
อันนี้ต้องบอกเลยว่าเพิ่งเข้าเมื่อวานเย็น
ค่ะ
แล้วก็
สภาพคือแบบกริบมาก
เช็ดถูเฉยๆ แน่นอนนะครับสำหรับที่เราเห็นนะตอนนี้โช้คอัพมีการแต่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเอ่อโช้คอัพนะครับ Head Drive Euro Spec นะ สามารถปรับแข็งอ่อนได้สมมุติเราซื้อไปแล้วเราอยากได้แข็งขึ้น หรือเราอยากได้นุ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
สามารถปรับเองตามใจชอบได้เลย
ปรับได้เลยใช่ไหมคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี
สองพัน ซีซีนะครับเทอร์โบ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าครับผม
รถน่าใช้จังเลยรถสิบปีแต่แบบว่าแล้วเลขไมล์อยู่แค่นี้สภาพภายนอกภายในคือแบบสวยกริบอยู่เลยค่ะพี่พี
ก็เอาจริงๆก็ถือว่าสมบูรณ์ เราแค่เอามาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็สามารถส่งมอบให้ท่านผู้ชมได้แล้ว
ใช่ ค่ะใครตามหารุ่นนี้อยู่นะต้องรีบแล้วนะ
ขอข้อมูลรถแล้วก็ราคาหน่อยครับ
ค่ะคันนี้นะคะเป็น อี สองร้อย นะคะ Coupe นะคะ AMG Dynamic ปี สองพันสิบสี่ นะคะตั้งราคาขายนะคะห่างจากป้ายแดงไปเยอะมากแล้วนะอยู่ที่เรานะคะตอนนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นปี สิบสี่ อยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ค่ะพี่บิ๊ก
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าคุณเครดิตดี
ค่ะ
คุณมาตัวเปล่าได้เลย
ใช่พกบัตรประชาชนมานิดนึง
นะ
ค่ะ
แล้วก็เงินจองให้เรานิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับสามารถนะครับนัดชมรถนะครับได้สองสาขาเช่นเคยนะครับสาขาแรกนะครับที่เราอยู่ที่นี่นะครับ The Best One Motor ราชพฤกษ์นะครับและอีกหนึ่งสาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ Motor Square เกษตรนวมินทร์ครับ
นัดดูรถกับเราได้นะคะ ทุกวันนะตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึงหกโมงเย็นนะคะ มาไม่ทันทีมงานเรายินดีรอนะคะ ก็ทัก inbox กันเข้ามาหรือว่าโทรหาเราก็ได้ค่ะพี่
ไม่ต้องรอเปิดอะถ้าสะดวกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ทักนัดเรามาได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับทุกช่องทางนะครับของ The Best One Motor ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมี YouTube
ค่ะ
นะครับ มี TikTok
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพจ Facebook
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ สามารถเข้าไปติดตามเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้
จะได้ตามเราทัน
ถูกใจคันไหนจะได้ไม่พลาด ไม่ใช่ทักมาเฮ้ย
ถูกค่ะ
ขายแล้ว เพราะฉะนั้นจองให้ทัน
แล้วพบกันที่ The Best One Motor ค่ะ
วันนี้พีคกับพี่ปุ้ยต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ